เคารพ รองผู้บังคับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา และคณะชุดครูฝึก ทั้งหมดแถว ตรง จัดระเบียบ พัก
ครับ ก็ สำหรับการฝึกในวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นครับ ฝากขอบคุณพวกเราทุกคนและก็ทางครูฝึกครับที่ ได้ ช่วยกันดำเนินการครับตามวัตถุประสงค์ ขอฝากพวกเราเลยครับว่าการฝึกวันนี้เป็นแค่เพียง รูปแบบขั้นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการที่เราสามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้จริงครับก็ ถ้าดูการประเมินผลแล้วนะครับ แค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังไม่ผ่านนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะ อยู่ตามป้อมไหนนะครับขอให้หัวหน้าป้อมนะครับแล้วก็ที่สังกัดเนี่ยช่วยกันฝึกฝนนะครับในเรื่องของการท่าวันยางหัดท่าพักท่าตรงท่าเดินอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ สำหรับในวันนี้นะครับก็ อยู่ในระดับที่ น่าพอใจนะครับแต่ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับฉะนั้นเนี่ย สำหรับกายบัตรนะครับในเรื่องของการ ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆครับ ก็จะต้องมีการซักซ้อมนะครับมีการบัตรซักซ้อมมีการ ประชุมกันครับ ถือว่า สำหรับในวันนี้นะครับของเราหนึ่งร้อยสี่สิบคนเนี่ยถือว่าเป็นระดับกองร้อยนะครับที่ถ้า มีความพร้อมเพรียงนะครับในการปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยทำให้เกิดความ ในพื้นที่ของเราเนี่ยความเรียบร้อยจะเกิดขึ้นแน่นอนครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับ เอาเชิญ
เอา ตรง จัดระเบียบ พัก
ครับ ขอให้โชคดี บ้านปลอดภัย
ก็ขอบคุณมากนะครับถ้าขัดตกบกพร่องไปหรือว่าคำพูด นั่นเกินไปต้องขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะครับเรามาร่วมกันนะครับฝึกอบรมนะครับสิ่งไหนดีรับไป สิ่งไหนไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะครับต่อไปเรา จะได้ร่วมงานกันอีกเพื่อรักษาคุณภาพกับบ้านเมืองของเรา ลาโซ่ไปโซ่ โซ่ไปโซ่ หัวเท้า ตรง เลิกเท้า
กุญแจกุญแจหมดหมดหมด
กุญแจกุญแจครับ